หามุมเหรอ
เอาหามันเมื่อยขาถือการแล้วมันเมื่อย
ข้าวเขียวไว้ไหนวะ ข้าวเขียว
สวัสดีครับ
สวัสดี ยินดีต้อนรับ
เข้าสู่ช่อง ตากูบวมมากเลยอะทุกคนคือ
ห้อง
คือเราจะมีเรื่องมาประกาศนะครับเป็นเรื่องประกาศที่ เราจะใช้เอ้ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาไอ้ เอ ดับเบิลยู ซี
เฮ้ยพูดชื่อแบรนด์เหรอ
อ่าก็คือเดี๋ยวบูมจะเป็นคนพูดนะครับ
เย้
เย้
แทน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 
ไม่ อย่ามายุ่งของกู เดี๋ยวโหนแบบไอ้บูมไม่ได้ อ่ะบูมจะเป็นคนพูดนะครับ สไตลิสต์มือทองนะครับ เพราะเอามือไปโรยชักโครกมา
ทุกคนหลับหลับหมดแล้วยังเนี่ย
อย่างเงี้ย
โอเคมี
โอเคทุกคนครับก็คือ งานเพิ่งจบเมื่อวานใช่ไหมเราซึ่งจริง Special Card ของ photocard นะครับเราจะต้องปิดแค่ขายแค่ในวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมแต่ว่าปัญหาคือเราครับทำระบบกันเองทุกอย่างแล้วคราวนี้หลังจากเสร็จงานอ่ะ แล้วเราทุกคนเนี่ยก็เลยสลบกันจนถึงวันนี้นะครับเพิ่งฟื้นกันช่วงแบบหกโมงหนึ่งทุ่ม แล้วก็เลยยังไม่ได้ปิดขาย Special photocard นะครับผม ซึ่ง ก็เลยว่าจะต่อเวลาให้อีกสิบนาทีสุดท้ายครับเราจะมาถอยหลังการปิด Special photocard นะครับ เหลืออีกแค่สิบนาที สุดท้ายครับถึงแค่เที่ยงคืนสิบนาทีนะครับผมแล้วก็จะปิด Special photocard แล้วครับผมแต่ว่าตัวสุริยะ photocard ปกติยังอยู่นะครับ อืมแต่ตัว Special ที่ของ fan meet จะปิดแล้วครับเพราะว่า
ผมว่าเขาฟังไอจีป่ะ
ฟังอยู่ฟังอยู่ อย่าสะบัดคืนดิพี่สิ
นี่เหรอตาบวมสุดยอดใช่ครับเพราะว่าจีตื่นหนึ่งทุ่มครับผม
ปากเลย
โอเคเราก็จะมี message มาแจ้งเท่านี้นะครับบ๊ายบาย เที่ยงคืนสิบนาทีนะครับ ไปแล้ว
เอ้ยให้ตายจริงอ่ะไม่เอามีมา
โอ้ยเอาแล้วไอ้เหี้ยจะหวีลงเหรอ
เฮ้ยเราทรงเดียวกัน
ได้ เราเป็นไหม
เรา
ไม่ยังกูไปดีกว่า